เดี๋ยวพามาดู ZEEKR 009 รถไฟฟ้าสุดหรู เลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบรอบคันตัว Performance Series ที่สุดของแบรนด์ SCP เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถตู้ไฟฟ้าสุดหรูนะครับจากแบรนด์ ZEEKR รุ่น 009 นั่นเองนะครับแต่รถหรูขนาดนี้เดินทางบ่อยแบบนี้จะไม่ปกป้องได้อย่างไร ยิ่งรถสีดำด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่ารถสีดำปัญหาหลักๆก็คือ1ครับริ้วรอยขนแมวรอยขีดข่วนอยู่แล้วนะครับก็ต้องเลือกการปกป้องที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องดูจากปัจจัยหลายส่วนด้วยนะครับว่าการปกป้องที่เราเลือกนะมันเหมาะสมหรือไม่สำหรับคันนี้นะครับรถจอดในร่มใช้งานบ่อย แต่ว่าบ่อยในที่นี้ก็คือเดินทางหาลูกค้าทำงานไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ได้จอดแบบสมบุกสมบันมากคันนี้เลยเลือกขอติดตั้งเป็นฟิล์มใสกันรอยแบบรอบคัน แต่โจทย์ที่ให้มาก็คือขอดีที่สุดดีที่สุดที่ร้านเราเนี่ยคือมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือมี SCP ตัวท็อปมี Solar Guard นะครับแล้วก็มีแบรนด์ Avery Dennison เราก็โยน choice มาให้ลูกค้าเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากได้เท่าไหร่ ลูกค้าก็เลือกมาบอกว่าขอลองตัวนี้แล้วกันขอเป็นตัวแบรนด์ SCP ตัวรุ่น Performance นั่นเองนะครับมีความหนาอยู่ที่ 215 ไมครอน มาพร้อมกับการรับประกัน 6 ปี หรือ 120,000 กิโลซึ่งติดตั้งให้ทุกจุดจุดเล็กจุดน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กภายในภายนอกติดครบทั้งหมดเลยพร้อมกับการเตรียมพื้นผิวก่อนนะครับแบบ Mirror Finish เหมือนเดิมปรับผิวส้มให้ผิวเงาสวยเป็นกระจกและที่สำคัญครับภายในเราเคลือบเซรั่มตัวท็อปสุดจากแบรนด์ Retech นะครับเพื่อป้องกันด่างครีมด่างแป้งป้องกันริ้วรอยป้องกันมลภาวะป้องกันคราบกางเกงยีนและปากกาหมึกอะไรต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการติดตั้งของเราเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานของเราเนี่ยติดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยสวยงามมากๆเทคนิคของเราเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับเรามีการพับเก็บมุมเก็บขอบทุกจุดจริงๆการติดตั้งการใส่ใจในการจัดวางฟิล์มนะครับของเราเนียนทุกจุดจริงๆและเก็บทุกรายละเอียดครบถ้วนทั้งคันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะออกเจ้า ZEEKR 009 หรือออกมาแล้วหรือรถรุ่นอื่นๆที่อยากจะเข้ามารับบริการอยากได้งานที่มีความแตกต่างอยากได้มีความพิเศษที่มากกว่าคำว่าราคาอยากได้เทคนิคที่ดีพรีเมียมที่สุดอยากได้ความงามที่สวยที่สุดอยากได้ฟิล์มที่มีคุณภาพดีที่สุดให้มันเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของเราลองแวะมาดูครับ 33 Clean Garage เราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับประสบการณ์มากกว่า 10 ปีอย่างแน่นอนที่เราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างจัดเต็มให้กับลูกค้าทุกท่านเลยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยถ้ามีอะไรโทรมาปรึกษาผมโดยตรงได้เลยนะครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยนะครับทางที่ดีนะครับอยากให้ลองแวะมาพูดคุยกันที่หน้าร้านนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านให้เหมาะสมและดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ